ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เดินลงร่องน้ำมาแล้วนะครับ เพื่อจะลัดตัดแปวรถนะครับ เดินอยู่ในร่องน้ำนะครับ ร่องเขา <coughs> คอแห้งเลยครับ น้ำหมด เดินมาก็เกือบกิโลแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ดูอะไรนี่ เราเจออีกหลังนึงแล้วครับ บิ๊กเบิ่มเทิมเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ย ตอนนี้ครับ ขอนเบลอเลย นี่นะครับ ก็เป็นสันยาวเลยนะครับ ดูท่านี้ไม่ชัดนะครับ ก็ ดูพื้นที่ไปที่เรื่อยๆก่อนนะครับ นี่คือร่องเขานะครับ ผมเดินมาผมก็แงนดูเรื่อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวหามุมชัดๆให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนึง จะมุมไหนดีล่ะ มุมนี้นะครับ นี่อยู่ใต้หลังนะครับหัวน้ำนี่ โอ้ ไม่ต้องพูดถึงครับ ปูดเลยนะครับ ต้นก็สูงประมาณสัก18 เมตรน่าจะได้อยู่ ขึ้นต้นนี้นะครับ พักเหนื่อยก่อนครับ เดี๋ยวเราก็ ต้องจัดดิบนะครับ หลังนี้ต้องจัดดิบ แล้วก็ไม่รู้จะโรยได้หรือเปล่า นี่ครับ อยู่คอนมาทางนี้เลย หลังใหญ่ครับหลังนี้ เป็นสองหลังนะครับ เดี๋ยวก็ เริ่มลุยขึ้นกันเลยดีฟ่า เดี๋ยวไปเอาชุดเดินไปเอาชุดแป๊บนึงก่อนสรุปแล้วเป็นสองหลังนะครับวันนี้ โอ้ สวัสดีครับ เช้าวันที่22วันนี้ก็มาจัดหลังที่สองของเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้อากาศมันร้อนเลยขึ้นไม่ไหว วันนี้ก็เลยต้อง มาอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวจะเดินดูชายบนเขาด้วยครับ ชายบนเขานี้ เมื่อวานผึ้งมันอยู่ในร่องนะครับอยู่ในร่องนี้เดี๋ยวเราจะเดินลงไปจัด ก็อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับเมื่อเช้าทำท่าครึมๆ ก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าหลังนี้มันแก่หรืออ่อน แต่ที่แน่ๆ ผมว่าแก่ อ๋อเดี๋ยวไปลุ้นกัน ไม่รู้ถ่ายได้หรือถ่ายไม่ได้ไม่รู้นะครับเพราะว่ากิ่งมัน มองแล้วกิ่งมันไม่น่ามีกิ่งถ่าย นี่ครับ เห็นไหมครับพุ่มทางนั้น ยังไม่ทันเดินลงเลยนะครับ เป็นเงาลางๆอยู่นะครับเป็นเงาลางๆอยู่ ก็ ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง ใกล้เคียงผึ้งนะครับ หนักพอใช้ได้ หนักพอใช้ได้แหละ ต้นไหนว่า นี่ครับแบบนี้หน้าเกาะ โอ้ เงียบอยู่ครับเกาะตำๆซุกๆเปล่า ไม่น่า ลงไปอีกครับ ลงไปเรื่อยๆ นี่ครับ ตรงนี้ก็กิ่งหักไปแล้ว ต้นนี้สิครับหน้าเกาะ <laughs> โอ้โหถ้าเกาะนี่ ขึ้นยากน่าดู ไปกันต่อเลยครับ แล้วครับ เราก็เดินมาจะถึงต้นอยู่แล้วครับ ก็เตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับ ขึ้นดิบครับหลังนี้ขึ้นดิบ อาจจะใช้กากมะพร้าวช่วยนิดหน่อยครับ นู่นนะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่ครับ ไปลุ้นน้ำหวานครับปองๆอยู่ เห็นมันปองๆอยู่นะครับว่าไม่รู้ว่าได้น้อยได้เยอะยังไม่รู้นะครับ แต่ขอลุ้นนะครับ นะครับกระป๋องก็เตรียมไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้เชือกถึงหรือเปล่า ถ้าเชือกไม่ถึงนี่ก็คงกลิ้งนะครับกลิ้ง <laughs> กลิ้งแน่นอน นี่นะครับ กิ่งเด่นๆเลยนะครับ ก็ มาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเอาใจพานช่วยเอาใจช่วยพรานโทน จะสำเร็จไหมหลังนี้ กิ่งก็ อุปสรรคค่อนข้างเยอะครับ มันมีเถาวัลย์ แล้วกิ่งมันนอนๆด้วย ไม่รู้จะขึ้นไปนั่งได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับจะนั่งท่าไหน <laughs> ต้องไปดูอีกทีครับข้างบน มีกิ่งจับทายหรือเปล่าเนี่ย กิ่งจับทายน่าจะไม่มีนะครับ เสียดายครับ ก็ ขอตั้งกล้องไว้ข้างล่างได้ไหม <laughs> ก็อยากตั้งกล้องให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ แต่ว่ามีโทรศัพท์2ตัวไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วจะกดได้ติดหรือเปล่า เพราะว่าเราใส่ถุงมือนะครับกดโทรศัพท์ยาก ใช้โทรศัพท์ถ่ายเอานะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน เตรียมตัวก่อน เหนื่อยครับนะครับขอตั้งกล้องไว้ท่านี้ก่อนนะครับ ขอต่อถอยขึ้นก่อน เพื่อน เราก็ขึ้นมาถึงบนต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกใหญ่ครับ หัวน้ำมาครับ ครับ ใหญ่มากเลยโอ้โห ผ่านนิดๆนะครับ โอ้เหนื่อยครับ กว่าจะขึ้นมาถึง แตกตั้งแต่โคนต้นเลยครับผึ้ง ผ่านโทนก็เหนื่อยนะครับอากาศมันร้อนต้องทำใจครับ ตีดิบนะครับบอกเลยคลิปนี้ตีดิบ คือไม่ได้ใช้ฝันเลยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับมีกางมะพร้าวมาขึ้นมาอันนึงเดี๋ยวจะช่วยหน่อยนึง ไปดูกันครับ หัวน้ำเกือบเต็ม10นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย ชัดไหมครับ ตัดหัวน้ำอย่างเดียวนะครับวันนี้ ก็เลยตั้งโฟกัสไว้แบบนี้ครับ เอาแค่หัวน้ำอย่างเดียว เกสรไม่มีนะครับ ก็ได้อยู่ครับ 7-8 ขวดนะครับ ขออนุญาตช้าหน่อยนะครับ ไม่รู้จะถึงพื้นหรือเปล่าเนี่ย ติดเปล่าไม่รู้วิดีโอเนี่ยติดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาย้อนกันเลยครับ ดูนะครับว่าจะถึงพื้นหรือเปล่า ขอให้ถึงขอให้ถึง ใกล้เคียงครับใกล้เคียงลุ้นเชือก ว้าย ถึงปะเนี่ย ไม่ถึงครับเพื่อนๆ <laughs> เชือก15 เมตรไม่ถึงนะครับ ต้องปล่อยแล้วครับ ถึงไม่ถึงก็แล้วแต่ ผูกถุงไว้ผูกปากถุงไว้เรียบร้อยแล้ว หนึ่ง สอง ปึ๊บ อุ้ย ครับลงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีดลงไปเก็บเอาข้างล่างครับ ก็หลังนี้ผ่านทนตัดเอาไปแต่น้ำ ก็ปล่อยให้เขาอยู่ทำต่อครับ อยู่ไม่อยู่ไม่รู้หรือว่าใครจะมาซ้ำก็แล้วแต่เรื่องของเขาครับ ได้น้ำวันนี้สักประมาณ 7-8 ได้ครับ น่าจะผ่านอยู่ 7-8 เต็มเกือบเต็มถุงเลยนะครับ ร้อนครับไปครับ ลงข้างล่างเลย โอ้โห ครับเพื่อนๆลงมาจากต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหตัวตามครับต้องก่อไฟ เชือกขาดอยู่3 เมตรนะครับจำเป็นต้องปล่อยเพราะว่าเราผูกถุงไว้แล้ว แต่ลงมาก็รั่วนิดหน่อยครับ รั่วประมาณดักไม่ถึงกระทิงแดงหรอก ก็ไม่เสียดายครับ ผมไม่ได้ซ้อนถุงเอง ถ้าซ้อนถุงคงไม่รั่วนะครับ จำเป็นต้องปล่อยนะครับปล่อยถังลงมาเลยเพราะว่ามันยากมากเราทรงตัวก็ยากอยู่แล้ว กิ่งใหญ่ครับ โอ้ถ้าเกิดว่าหลังนี้เต็มนะ13 14ไม่ไปไหนแล้วครับหลังนี้13 14 โลนะครับ นี่ก็น่าจะได้สัก8 โล 9 โลนะประมาณดูนะ มองจากที่ตัดจากบนต้นนะครับหัวน้ำก้อนใหญ่ครับ นู่นนะครับผึ้งยังอยู่นะครับข้างบนนั่นน่ะ ข้างบนนั่นน่ะยังอยู่นะ ก็ปล่อยไว้ก่อน มันจะหายก็เรื่องของมัน แต่เราก็ จะเที่ยวมาดูเรื่อยๆครับ เพราะว่าปลานี้เป็นปลาเห็ดโคน มันต้องเที่ยวอยู่แล้ว เหงื่อเต็มหน้าเต็มตาเลยนะครับนี่ถอดหน้ากากไม่ได้เลยนะครับ หลุมนะครับ นี่ถ้าไม่กอฝายนี่จบเลยเนี่ย โอ้โหแรงจัด โดนตั้งแต่ครึ่งต้น ดีนะครับถุงมือก็ใส่วันนี้ใส่ถุงมือครบไม่โดนอะไรนะครับถุงมือ ชุดพร้อมวันนี้ ดิบขึ้นไปครับร้อนหน่อยทนเอา ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ยกขึ้นชั่ง ดูแล้วครับ เห็นไหมครับ7 โล 2 <laughs> บอกแล้วไม่7ก็8แหละ น้ำใหญ่แล้วครับเนี่ย นี่ขนาดไม่เต็มนะครับ ถ้าเต็มจะขนาดไหนเนี่ย7 โล 2นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็เพิ่งกลับมา เกือบเป็นลม อากาศร้อนจัดครับ